ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่สังคม ตอนนี้เราอยู่ที่ปากชม ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมือง เปิดคลิปก่อน สวัสดีนี่คือคนปีแกะ นั่นคือคนปีแกะซ้าย นี่คือคนปีแกะมิว ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีเชียงใหม่ เริ่มต้นวันวันนี้เราจะพาไปกินโจ๊กก่อนนะคะ ภาพรวมที่เหลือค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่าเช้ามาก งง
เออ
งง สติไม่ค่อยมีเช้าเกิน
เช้าเกิน
อ่ะโจ๊ก จะกินหมด ตื่นเต้นกว่าโจ๊กก็คือช้อน แล้วก็วิวริมแม่น้ำโขง ฝั่งนั้นเป็นเวียงจันทน์
เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย
เวียงจันทน์ เออ เวียงเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยของจริง
อ๋อแต่รีบอลมา
พยายามตื่น ทำหน้าให้ตื่น ทำหน้าให้ตื่น เปิดคลิปอย่างเป็นทางการก็คือวันนี้เราจะพาไป เขาเรียกว่า เออ ก็ยังไม่ตื่นอยู่ดี วันนี้เราจะขับรถตามทางเส้นแม่น้ำโขงจากอำเภอเมืองมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูว่าเราจะไปแวะที่ไหนบ้าง ที่แรกที่เราแวะเมื่อกี้ก็คือแวะกินข้าวไปแล้ว ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อำเภออะไรอะไรอะไรนะคะคุณไกด์ เอาเราก็ยังอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่อยู่ <laughs> ที่แรกที่เรามาเช็คอินนั้นก็คือขอเพลงหน่อยค่ะ เพราะนี่คือดีเจไม่ใช่ละกับวัดกับที่นี่คือวัดชื่อเต็มว่าวัดอรัญบรรพต ใหญ่มากแล้วก็คือแบบ ไม่มีวัดสงบมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาเช้ามาก ไม่มีใครทางนั้น ยืนหนึ่ง ไปไหว้พระกัน วัดนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ไม่ขาดแคลนละหนึ่ง อี
นี่ไงพี่หมี
พี่หมีอ่ะครูบดแนะนำทริปก่อน
อันนี้พี่หมีป่าพาเที่ยวครับ
อันนี้คือไกด์ของเราในวันนี้พุนเดไกด์ก็คือ
ใช่ใช่ แล้วก็มีสติกเกอร์จุดจอดนอน
ไปบังคับเขา บังคับเขามาทริปวันนี้เรามีชื่อว่าอะไรนะคะทริปวันนี้
พี่หมีป่าพาเที่ยว
อืมพี่หมีก็คือครูครูบดนั่นเอง
ไม่ไม่รถรถรถ
ไม่ค่ะหมีคือชื่อรถแล้วก็จะไปกับน้องหมีนะคะวันนี้
อันนี้หมีป่าอันนี้หมีควาย
อุ๊ย <laughs> เล่นตัวเอง <laughs> ไปค่ะไปกัน ต่อไปไปไหนคะ
ไปเราจะไปที่ เอ่อเล็งไปที่สังคมเลยครับ
เล็งไปที่เรา <laughs> ปืนเหรอ
ร้านร้านที่เราจะแวะไม่เปิด
เออ เรามากันทำไมเช้าขนาดนี้ งงอยู่นะ <laughs> ว่าจะแอบหลับสักหน่อย หลับได้แป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมา อยู่สถานที่ที่หนึ่งที่งดงามมาก งดงามและมีเอกลักษณ์ต้องบอกอย่างนั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่แนะนำให้มาเช็คอิน ให้มาแวะผ่านถ้าผ่านมาทางนี้นะคะ เส้นทางริมแม่น้ำโขง และนี่ก็คือ อาฮู
This one's for all the cats we've loved and lost. You know who you are. Mister Whiskers, Flo, Gamal, Sharon Meow. You lived your lives to the fullest. All nine of them. This is for you. Yeah. Catisfaction. Talking about catisfaction. Making biscuits. It's perfect satisfaction. Catisfaction. Talking about catisfaction. Petting my pet is as
ฝั่งนั้นนะคะก็เป็นแม่น้ำโขง
Catisfaction. Talking about catisfaction.
บานาเบอรี่คาเฟ่
Yeah. Talking about catisfaction. Petting my pet, that's as good as it gets. That's catisfaction. Little
ตอนนี้เราอยู่ที่สังคม
ต้องเข้าสังคม
ตอนนี้เราอยู่ที่สังคม เราไม่มีสังคม เราก็จะต้องมาสังคม มาเข้าสังคม สังคมก็จะเป็นแบบอำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงจังซี แล้วมันเป็นอำเภอที่ตอนนี้มีแคมปิ้งเยอะมาก ก็คือ
ตลอดทาง
ตลอดทางก็คือมีแต่แบบที่ที่ทำแคมปิ้งอะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้มาแคมปิ้งนะ นี่วิวน้ำโขง โอ้โห วิวน้ำโขงที่ใกล้มากๆ ตรงนี้ก็คือกาง กางเต็นท์นะคะ ได้
ต้นกลางน้ำนี่ต้นอะไรวะ
ประทับใจต้นนี้จัง สวยจังเลย ต้นอะไรน้อ สวยจัง ตลอดสายนี้นะคะ ก็คือแค่นั่งชมวิวมาก็รู้สึกว่าอิ่มเอม เพราะว่าแก่แล้วไม่อยากจอดเยอะ <laughs> คือเริ่มแบบเมื่อยเริ่มเมื่อยก็เลยไม่ได้จอดมาก แต่ว่าอันนี้วิวสวยจริงก็เลย เป็นสต็อปนะคะ ก็เลยจอดรถนะคะ โดยน้องหมี น้องหมีก็อยู่ข้างหลัง รถเรานี่มันเท่จริงๆเลย เลียบทางนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็จะไปปากชม แล้วก็ไปถึงเชียงคานจังหวัดเลย แต่ว่าเราไม่ได้ไปถึงเท่านั้น ไม่ได้ไปขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็งงว่าเจ้าของรถเราขึ้นไปทำอะไรนะคะ ขึ้นไปขอรูป <laughs> ทำไมครูบอสไม่บอกว่าถ่ายท่านี้ได้จะได้ขึ้นไปถ่าย <laughs> สุดยอดมากเลยค่ะ มากก็คือ ผู้นำทริปของเรา อ่ะ อัน อันนี้เป็นเล็บนะคะ ใครอยากถ่ายรูปเท่ๆ
ชี้นกชี้ไม้ใดๆ
มีการชี้ด้วย
Perfect satisfaction. Catisfaction. Talking about catisfaction. Petting my pet is as good as it gets. Yes, yes. Catisfaction. Talking about.
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากชม มีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่เราอยากมามากก็คือร้านนี้ ชื่อว่าร้านไฮโซบ้านนอก จะบอกว่าก่อนอันนี้เขาไม่ได้ชื่อนี้นะ เออ ก่อนจะมาเป็นชื่อนี้ก็คือนานอยู่ เป็นร้านที่อยากมามากนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้มาถึงแล้วค่ะ ไปกัน ห้องลับนะคะ ระหว่างรออาหาร เสียโบ๊ทแล้วหนึ่ง สุรตา เสียอย่างน้อยไป
โซฟาชุดนี้แปดหมื่น
อันน่ะโซฟาชุดนี้เขาบอกว่าแปดหมื่นนะคะ อ๋อนี่เราน่ารักกันจังเลยเพื่อน หัวเราก็เซออำเภอปากชมไม่ได้อยู่จังหวัดหนองคายนะคะอำเภอปากชมอยู่จังหวัดเลย นี่คือเราข้ามมาอีกจังหวัดหนึ่งแล้ว ถ้าข้ามไปอีกก็จะเป็นเชียงคานแล้ว <laughs> ก็เกือบข้ามไปแล้วนะจะบอกไม่อยากจะบอกนะว่าขับเลยไปยี่สิบกิโลไม่อยากบอกสั่งอาหารไปหิวมากเลย หิวแล้วตอนนี้ใกล้เที่ยง รอกินอาหารกันน่ากินทุกอย่างเลยอะได้กินอาหารจากโต๊ะรอบด้านแล้วก็รู้สึกอิจฉา น่ากินน่ะเค้กน่ากินมากเลย ขนมอ่ะ เอาเลยได้ไหม เอา <laughs> กินเค้กเลย กินก่อนเลยก็ได้ กินหวานไม่กินคาวสันดานไป อาหารค่ะ ขนาดคือใหญ่กว่าหน้าสองหน้า อันนี้เป็น service ที่ร้านให้นะคะ เพราะว่าสวย สวยละหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น อาหารคือว่าวังอลังการบานตะไทยงานสร้างยิ่งใหญ่อลังการสุดปังปุงปุเรเย่ปุเรเย่ไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้คือซี่โครงที่เขา
อบน้ำผึ้ง
ซี่โครงอบน้ำผึ้งในตำนาน ก็คือทำเหมือนถ้ำเลยนะคะ มีถ้ำทางเข้าถ้ำเอาเฟรนช์ฟรายเข้าถ้ำเอาเข้าปาก ใหญ่มาก เอาเรากินกันหมดไหมอ่ะตำหลวงพระบาง เป็นเหมือนพันชันเกาหลีอ่ะ เป็นเครื่องเคียงให้กับเมนูอื่นๆก็คืออาหารที่เสิร์ฟมาทั้งหมดนี้กินกับตำหลวงพระบาง อีกสองจานที่เหลือไม่รู้จะยกขึ้นมาโชว์ยังไงเลย เห็นแล้วก็เหนื่อย <laughs> มันใหญ่มาก อันนี้นะคะ อาหารทั้งหมด มากินกัน อาหารทุกจานคือใหญ่มาก เออทานหมดแล้วค่ะ หมดหมดจริง แล้วเราเห็นขนมในตู้ใช่ไหม แล้วเรากำลังจะสั่งค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะ service ให้สองชิ้น ก็คือ service ใน service service แล้ว service อีก แล้วเนี่ยคือต้องเอาไหนจ่ายเงิน ไม่มี อันนี้คือชีสเค้กใหญ่มาก ใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่กว่าแบบทั่วๆไป แล้วก็จะมีราดสตรอเบอรี่ ขอกินก่อนได้ไหมล่ะคะ อืม ข้าวของร้านทำเองนะคะ อันนี้ก็ service ค่ะ เค้กช็อกโกแลต ขับรถมากินแค่ร้านนี้ก็คือคุ้มแล้ว อิ่มมาก อิ่มแบบท้อท้อท้อแท้ อิ่มแล้วไม่พอแถมอีก
ทำไมเรากิน
ทำไมเรากินอะไร
กินเหนื่อยจัง
กินหน่อย เราเรากินเยอะเกิน <laughs> คุ้มมาก อร่อย ราคาไม่แพง แล้วก็
service แล้ว service อีก
service แล้ว service อีกจนแบบ ฮะ พอไหม พอค่ะ กินไม่หมดก็แบบกลัวเขาแบบเสียใจอ่ะ
กินไม่หมดแล้วค่ะ
ก็เลยต้องกินให้หมด แล้วก็เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เซซัสโซเซ ไปค่ะไปต่อ ท้องตึงหนังตาหย่อนเมื่อกี้ก็คือจะหลับในรถนะคะ โผล่มาอีกทีนึง สังคมทางกลับ แคมปิ้ง อำเภออะไรก็ไม่รู้ แคมปิ้งเยอะที่สุด เยอะเหลือเกิน เยอะมากมาย อันนี้เป็นแคมปิ้งไกลเจริญ ถ้าใครชอบแคมปิ้งนะคะ มันเลือกเลยค่ะว่าชอบเต็นท์ไหน แล้วก็เนี่ย จับจองเข้าไปได้เลย ด้านหลังก็เป็นน้ำโขง แต่ตอนนี้คือจะไหม้นะ อย่าหาทำ แล้วเขาก็มีคาเฟ่ค่ะ ไกลเจริญแคมปิ้ง ไหนไปสำรวจหน่อย นี่ก็จะเป็นบริเวณแคมป์ของเขานะคะ เขาบอกตอนนี้ก็คือเต็มหมดเกือบทุกวันเต็ม แล้วด้านล่างอ่ะ มันจะเป็นห้องเป็นแคมป์แล้วก็มีอ่างด้วย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เออ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเต็มตลอดเหมือนกันนะคะ เอ้ย วันหลังเราต้องมาลองนอนแล้วไหม ถามเขาด้วยว่าช่วงเนี้ยมันร้อนคนก็น่าจะไม่ค่อยมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ ช่วงนี้คนก็มากันเยอะ เพราะว่ามันร้อน เอ๊ะ งง แต่ก็นั่นแหละค่ะ มากันเยอะจริง สานฝันวัยเด็กค่ะ หนึ่งในความฝันของผู้นำทริปเรา ก็คือถ่ายรูปกับเซิร์ฟ เล่นไหมคะ ถามว่าเล่นไหม อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาเล่น
ต้องมีสักวันแหละที่ได้เล่น
ไปลองหนึ่ง
เปิดบัฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชัดดะ เอาครูโบ๊ทไม่ได้ด้วยเลย
อ๋อเอาแบบนั้น
ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชัดดะ
ใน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 
แล้วแล้วไร่ชัดดะนอกอยู่ที่ไหนคะ
แต่ด้านนอกอยู่ข้างนอกอันนี้เข้ามาก็คือเป็นแค่บันได
<laughs> อ๋อ ก็ยังเล่นด้วยเนาะเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นไร่อะไรนะคะ
มันเป็นเอ่อ เป็นสวนยางแต่มันมีน้ำตกไหลผ่านแล้วก็ที่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนได้มาเล่นน้ำตกพักผ่อน
อ๋อ บรรยากาศดีว่างั้น ไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ดี
กล้องนะคะ
ลืมตาโผล่มาอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหินหมากเป้งค่ะ ไหว้พระนิดนึง นะคะ คือนอกจากจะเป็นวัดที่แบบมีผู้คนเข้ามา สักการะองค์พระแล้วนะคะ ก็ยังมีบรรยากาศที่ดีมากๆ นี่
ลุ้นอยู่นะแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
อ้าว ฝั่งนั้นเป็นวัดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
เขาก็กำลังไหว้พุงไหว้พระกันอยู่
ประเทศ ประเทศไทยกับประเทศลาวมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าไทยมีวัดฝั่งลาวก็จะมีคู่กัน
อ๋อ
ซะส่วนมาก มันก็ก็เป็น
ตรงนั้นก็คือเป็น สะพานทิพย์แล้วหนึ่ง สะพานแก้วสะพานทิพย์ นี่นะคะ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากๆ เราเคยมาแล้วแหละ นี่แล้วฝั่งนั้นก็ อุ้ยเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน เห็น เห็นเจ้าสาวไหมคะ ตัวจิ๋วๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองก็คือว้ามาอีกทีนึงก็คือถึงจุดเริ่มต้นของเราแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ตลาดบ้านไม้อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพและนี่คือหนึ่งวันกับการขับรถเล่นเลียบ ริมโขงจากหนองคายนะคะไปอำเภอต่างๆวันนี้เราไปมาทั้งเราเริ่มที่อำเภอเมืองไปท่าบ่อศรีเชียงใหม่ไปที่สังคมแล้วก็จบด้วยปากชม ก็ประมาณนี้ค่ะจริงๆมีหลายที่ที่แบบยังไม่ได้แวะตั้งใจจะแวะ เออแต่ว่าก็ไม่ได้แวะนะคะเพราะว่าก็เนี่ยตอนนี้ก็ หกโมงแล้ว ก็ก็นานอยู่อะไรเงี้ยไว้รอบหน้านะคะไปใหม่แน่นอนเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อน เหนื่อยมากง่วงเพลีย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ รอบหน้าไปเที่ยวกันอีกนะคะเที่ยวแถวบ้านนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกล ขอบคุณคุณครูพี่โบ๊ทนะคะ กับรถน้องหมี